สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Weerawat Home Record จะมาสอนการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยงานดนตรี พบกับผม เบน พีรวัสนะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะใช้อุปกรณ์ในการทำ cover เพลงนะครับ วันนี้จะเอาแบบง่ายๆ เริ่มต้นที่จะสอนวันนี้นะครับ เราจะ cover เพลงโดย ใช้กีตาร์1ตัวและไมค์1ตัวนะครับร้องเองเล่นเอง บันทึกผ่าน mix แล้วต่อเข้าคอมนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีกีตาร์1ตัวนะครับ ไมค์1ตัว มิกเซอร์1ตัว และต่อเข้าตรง ช่องไมค์ input ตรงคอมนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นกันนะครับว่าเราจะทำอย่างไร
โปรแกรมที่เราจะใช้นะครับคือโปรแกรม Cubase 5 นะครับ อันดับแรก ให้ไปที่ไฟล์นะครับ สร้าง New Project ขึ้นมา ตรงนี้ผมจะเลือกเก็บไว้ที่ Drive E ตรง โฟลเดอร์ Demo นะครับ แล้วให้คลิก Create ต่อไปให้คลิกขวาว่างๆตรงนี้ตรงที่ลูกศรชี้นี่นะครับ คลิกขวา Add Audio Track โอเค ทีนี้เราจะเริ่มต้นอัดนะครับ โดย ให้มากดตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มอัด ที่แบบมีในเทปคาสเซ็ตนะครับ
หวังว่าบทเพลง จากใจจะไปถึงเธอ ลมพัดพาเจอ เธอคงได้ฟังเพลงนี้ หนึ่งคนคนนี้เฝ้ามองเธอ ห่วงใยและคอยใส่ใจ เพียงแค่หวัง ที่เธอนั้นจะมองมา
เอาแค่นี้ละกันนะครับ เพราะว่าสอนคงไม่ต้องเอามากนะครับ พอเป็น guideline นะครับ ทีนี้เราได้ไฟล์มาละ เราลองฟังดูนะครับ
หวังว่าบทเพลง
สำหรับเรื่องการปรับแต่ง
จากใจจะไป
เดี๋ยวผมจะ
ถึงเธอ
สอนใน EP ถัดไปละกันนะครับ
ลมพัดพาเจอ
ตอนนี้เราเอาแบบง่ายๆก่อน
เธอคงได้ฟัง
ทีนี้ เราได้ไฟล์ดิบๆมาละ ในการอัด เราจะนำไฟล์นี้ออกไปโดย Export ให้เป็น MP3 เพื่อนำไปใช้งานนะครับ ให้เรา กดตรงที่ไฟล์ที่เราอัด เอาเมาส์มาคลิกตรงที่ไฟล์ที่เราอัด แล้วกดตัว P แล้วไปที่ไฟล์ ไปที่ Export Audio Mixdown ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อไฟล์ว่า Demo ไว้ในโฟลเดอร์ Demo นะครับ ไฟล์ Format ผมจะตั้งเป็น MP1 Layer 3 ไฟล์นะครับ Bitrate ให้ความ ชัดคุณภาพเสียงสูงที่สุดนะครับ แล้วเราก็คลิก Export ทีนี้เราก็จะได้ไฟล์มาละตรง demo นะครับ ทีนี้ให้ลองฟัง
หวังว่าบทเพลง จากใจจะไป
ง่ายๆนะครับสำหรับ
ถึงเธอ
การ
ลมพัดพาเจอ
cover เพลง ด้วยกีตาร์1ตัว
เธอคงได้ฟังเพลงนี้
และนักร้อง 1คนนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเพลงแรกของผมชื่อว่าเพลงคนที่เธอมองผ่าน กับผมศิลปินเบน พีรวัสนะครับ และฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Weerawat Home Record ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ